อากาศหนาวแล้ว เย็นมากๆเลย มันจะเย็นสักกี่วัน ร้อนมาทั้งปีเลย จะเดินไปดูน้องกบนิดนึงค่ะ ไปให้อาหารน้องกบตอนเช้า ทำกับข้าว กินข้าวกับยายเสร็จก็จะเดินมานิดนึง สมุนชอบตาม ตัวป่วนเนี่ยเขียว ตัวแดงชื่อเขียว ตามจริงเลย เดินเข้ามาดูในสวนนิดนึงค่ะ เนี่ยมะพร้าวเราโอเคค่ะ มะพร้าวน้ำหอมค่ะ ปลูกรอบคลองไส้ไก่เราเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คลองไส้ไก่ด้านในค่ะ รอบใน คันนารอบในค่ะ อันนี้จะเป็นรอบนอก อันนี้จะเป็นรอบใน ก็มียุบมีอะไรบ้างนะคะ เนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แค่กันน้ำไม่ให้ออกไปทางคลองไส้ไก่มาก ปลูกเมื่อตอนเมษาค่ะ เนี่ยดูดิ แก่นๆ บางต้นก็สมบูรณ์มากเลยค่ะ บางต้นก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราอยู่ดูแลอยู่แล้วไม่เป็นไร ปล่อยให้เขาไปเป็นไปตามธรรมชาติอะค่ะ ตอนเช้าๆจะหนาวๆนิดนึงค่ะ พอแดดออกก็เริ่มมีร้อน เดี๋ยวสายๆก็น่าจะร้อนกว่านี้ นี่ค่ะ เขากำลังแตกยอดอะมะพร้าว ต้องดูน้องปลาที่ปล่อยไปเมื่อวาน ปลาธรรมชาติค่ะ เราไม่แน่ใจว่าเขาจะรอดไหม ส่วนมากปลาธรรมชาติจะตายอะกลัว เพราะว่าเขาโดนไซไง ก็อาจจะช้ำ ก็ยังมีรอยตัวน้อยๆ ไม่เป็นไรถ้าเลี้ยงเขาไม่ได้เราก็ปล่อยเขาตามคลองเลยค่ะอ๋อเขายังดิ้นดิ้นอยู่ โอเคเขาก็ยังโอเคอยู่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปเอา ไว้ไปเอาปลาทับทิมกับปลานิลมาลง นี่ค่ะ ด้านในเรา คันนาด้านในที่เราปลูกมะพร้าวไป นี่ค่ะ ตอนเมษาก็โอเคแล้วค่ะ เขาน่าจะอยู่ตัวแล้วล่ะ เนี่ยค่ะ แตกยอดแล้วโอเคอยู่ค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาฟางคลุมโคน นี่ค่ะ นี่น้องกบ <laughs> น้องกบลอยคอ เดี๋ยวต้องเอาผักตบชวาออกอีกค่ะเพราะว่ามันเยอะเกินไป หนอน กบไม่เป็นไรค่ะกบปรับสภาพได้แล้ว <laughs> ดู ไอ้นี่ดิ สูงเกินไปไหมอ่ะ เอายอดออก ให้ก็แตกยอดใหม่ อันนี้เราปลูกเม็ดอะค่ะไม่อยากให้เขาต้นสูงมากก็เด็ดยอดออกให้เขาแตกยอด ฝั่งนี้น้ำ ยังปรับสภาพมากไม่มากเท่าไหร่ เพราะเขายังดำอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ ฟางเขาจะเน่าอะค่ะ เขาก็เลยต้องเป็นอย่างนี้ ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเขาก็ปรับสภาพได้ ฟางเขาจะเน่าแป๊บเดียวค่ะถ้าเขาแช่น้ำแบบนี้แป๊บเดียวนะเน่าหมด เป็นปุ๋ยไปในตัว อันนี้เขาจะมีรากไหมเนาะเขาจะมีไอ้นี่ยัง รู้สึกจะอยากกินแล้วนะเนี่ยมัน5 นาทีเนี่ย ลมเย็นๆค่ะ อากาศสดชื่นค่ะที่สวน นี่คือภาพโดยรวมค่ะ ทุกอย่างโอเค เดี๋ยวต้องไปเอาไซคืนตา เพราะตาเขาบอกว่าถ้าน้ำแห้งแล้วก็จะเอาไซออก เดี๋ยวก็จะเอาไปดักที่บ้าน <laughs> ทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ดีค่ะ น้ำในบ่อใหญ่ก็ปรับสภาพเองได้แล้ว ตอนแรกปล่อยน้ำเข้า ปรับสภาพไม่ได้ปลาตาย ก็เลยต้องปิด ทำรูปิดให้หมด เขาก็เลยโอเค ส่วนกล้วยเราโอเคค่ะ กล้วยน้ำว้า ปีนี้สมบูรณ์แล้วค่ะ1 ปีเต็ม ก็เราก็ไม่ต้องซื้อ เราไม่ต้องซื้อหน่อมาปลูกแล้ว เรามีขยายพันธุ์เองแล้วค่ะ ค่อยๆขุดขยายพันธุ์เรื่อยๆ คลองไส้ไก่ฝั่งนี้มะพร้าวก็โอเคค่ะ ที่เพิ่งลงไป เนี่ยค่ะ โอเคอยู่ ด้านในก็โอเคค่ะ เขาแตกยอดสวยมากค่ะ เขาเริ่มจะมองเห็นภาพแล้วว่านี่มะพร้าวนะอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> กล้วยหอม กล้วยหอมทองค่ะ สุกคาต้นค่ะ ปลอดสารค่ะ ปลูกเองกินเองค่ะ เหลือขายค่ะ